สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 6 ตุลาคมค่ะ OPEC Plus จัดให้สุดขอบบนของค่าคาดการณ์ในตลาด ปรับลดปริมาณผลิต 2 ล้านบาร์เรลต่อวันลงจาก baseline ซึ่งปัจจุบันผลิตได้จริงน้อยกว่าโควต้าดังกล่าว ผลกระทบสุทธิจึงเป็นการลด supply ลงประมาณล้านบาร์เรลต่อวัน อย่างไรก็ตามค่ะ ประเด็นสำคัญคือ intention หรือความตั้งใจ สร้างสภาวะตึงตัวเพื่อหนุนราคาน้ำมันดิบให้อยู่ในระดับสูง โดยไม่ใส่ใจแรงกดดันจากทำเนียบขาว นอกจากนี้ค่ะ โอเปกต่ออายุความร่วมมือกับรัสเซียไปถึงสิ้นปี 2023 พร้อมปรับรอบประชุมจากเดิมทุกเดือนไปเป็น 2 เดือนครั้ง ประเด็นที่น่าสนใจคือกลุ่มผู้ผลิตมีกำหนดพบปะกันครั้งถัดไป 4 ธันวาคม เพียงวันเดียวก่อนมาตรการจำกัดควบคุมราคาน้ำมันรัสเซียของ EU จะมีผลบังคับใช้ค่ะ สัญญาณฟิวเจอร์สทะยานรับข่าว OPEC Plus และข้อมูลสต็อกน้ำมันดิบ และผลิตภัณฑ์สหรัฐลดแรงกว่าคาด WTI ทดสอบ 88 เหรียญ Brent ทะลุ 93 เหรียญ ประกอบกับสินค้าโภคภัณฑ์อื่นปรับตัวขึ้นหนุน Bloomberg Commodity Index บวกทุกวันในเดือนนี้ สมศักดิ์ศรีพอทุกสินทรัพย์ในสายตาเราค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเผชิญแรงกดดันจากยอดจ้างงานเอกชน ADP และ PMI ภาคบริการดีกว่าคาด หนุนเฟดขึ้นดอกเบี้ยต่อไป ทำให้ดอลลาร์ rebound แข็งค่า แต่หลายตัวแปรยังติดแนวต้านสำคัญค่ะ เช่น ยิวพันธบัตรสหรัฐ 5 ปีขึ้นทดสอบ 4% แล้วกลับย่อลงมา นักกลยุทธ์ KTAM จึงเชื่อว่า Risk on Sentiment ยังคงมีโมเมนตัมไปต่อได้ หลังเผชิญแรงขายทำกำไรระยะสั้นเมื่อคืน King Energy บวก 2.06% นำหนุนในดัชนี S&P 500 ซึ่งฟื้นตัวไต่ระดับจากหลุมลึกระหว่างวันจนปิดลบเพียงเล็กน้อย ด้วยพลังลึกลับจากธุรกรรม Options พลิกตลาดขนาดมหึมา จากการเปิดเผยโดย Wells Fargo ค่ะ ระบบการเงินส่อพังก่อนเศรษฐกิจจริง หากเฟดฝืนขึ้นดอกเบี้ย เข้มงวดนโยบายรุนแรงเกินไป หลักฐานชี้ชัดว่า Stability Risk ได้มาเยือน และสร้างข้อจำกัดในการดำเนินนโยบายของเฟดและธนาคารกลางหลายแห่งเรียบร้อยแล้ว เราจึงไม่จำเป็นต้องไปลุ้นตัวเลขเศรษฐกิจอะไรให้มากมายนักค่ะ อย่างไรก็ตาม เฟดยังยืนยันจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไป และอยากคงไว้ณอัตราสูงยาวนาน higher for longer หุ้นราคาถูกมี cash flows เติบโตได้ตอนนี้เร็วนี้ น่าจะยังคงได้เปรียบของแพงที่ตั้งอยู่บนความหวังอันไกลโพ้น เศรษฐกิจสหรัฐถูกบังคับให้โตช้าลง ผู้บริโภคระดับกลางถึงกลางบนต้องเสียสละผ่านกระบวนการ reverse wealth effect เฟดขึ้นดอกเบี้ยกดราคาหุ้นและราคาบ้านลงมา ส่งผลให้คนที่พอมีอันจะกิน รู้สึกจนลง แล้วลดการบริโภคเพื่อชะลอเงินเฟ้อ มุ่งช่วยฐานล่างของพีระมิดเศรษฐกิจ ดังนั้นค่ะ สินค้าโภคภัณฑ์และสิ่งจำเป็นพื้นฐานจึงได้เปรียบบรรดาสินค้าบริการที่ไม่จำเป็น วัฏจักรเศรษฐกิจอาจแตกต่างในบางประเทศ ประกอบกับยิวพันธบัตรเริ่มทรงตัวและดอลลาร์อ่อนค่า น่าจะเปิดโอกาส upside มหาศาลในบางตลาดนอกสหรัฐ แนวโน้มการลงทุนที่เกี่ยวข้องค่ะกับความพยายามปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเพื่อแก้ปัญหา supply chain และพลังงาน น่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตเหนือกว่าการบริโภค ปัจจัยเหล่านี้ล้วนมีผลต่อการตัดสินใจ แก้พอร์ต KTAM Talk แก้กันสดๆเย็นนี้ 5 โมงเย็นค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,580.27 จุด บวก 0.14% มูลค่าการซื้อขาย 59,395 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยต้นภาคเช้าค่ะ rebound ต่อเนื่องตามตลาดหุ้นทั่วโลก แต่ไม่สามารถยืนได้ จึงเกิดแรงขายทำกำไรออกมาในหุ้นขนาดใหญ่ ทั้งโรงไฟฟ้า แบงก์ หลังจากที่วันอังคารปรับตัวขึ้นค่อนข้างมาก ขณะที่นักลงทุนยังคงมีความกังวลปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะการประชุมของกลุ่ม OPEC Plus ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 49,083 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.54% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 37 บาท 38 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทแข็งค่าจากเปิดตลาดในช่วงเช้า ระหว่างวันเงินบาทค่อนข้างผันผวน อย่างไรก็ดีค่ะ เงินบาทที่แข็งค่าเป็นส่วนหนึ่งมาจากตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนกันยายนที่ออกมาดีกว่าคาด จึงทำให้ตลาดตอบรับในเชิงบวก ส่วนฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกค่ะ เนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดหลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลตัวเลขการเปิดรับสมัครงานที่อ่อนแอเกินคาด นิกเกอิปิดไปที่ 27,120.53 จุด บวก 0.48% ส่วนตลาดหุ้นจีนปิดทำการเนื่องในวันชาติค่ะ ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพุธหลังมีรายงานว่าตัวเลขจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐพุ่งขึ้นมากกว่าคาดในเดือนกันยายน ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าความแข็งแกร่งของตลาดแรงงานอาจส่งผลให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ดาวโจนส์ปิดที่ 32,273.87 จุด ลบ 0.14% S&P 500 ปิดที่ 3,783.28 จุด ลบ 0.20% และ NASDAQ ปิดที่ 11,148.64 จุด ลบ 0.25%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพุธค่ะ หลังทะยานขึ้น 3 วันติดต่อกัน โดยนักลงทุนกลับมากังวลเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นอีกครั้ง หลังธนาคารกลางนิวซีแลนด์ประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% และกิจกรรมทางธุรกิจที่ลดลงในยุโรป ได้ตอกย้ำความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจ CAC 40 ปิดที่ 5,985.46 จุด ลบ 0.90% DAX ปิดที่ 12,517.18 จุด ลบ 1.21% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,052.62 จุด ลบ 0.48%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐดีดตัวขึ้น ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์นี้ ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธค่ะ เพิ่มขึ้นมา 1.4% ปิดที่ 87 ดอลลาร์ 76 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากกลุ่ม OPEC และ OPEC Plus มีมติปรับลดกำลังการผลิตครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 2 ปี ส่วนทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา 1.7% ปิดที่ 93 ดอลลาร์ 37 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในวันพรุ่งนี้ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบ 0.56% ปิดที่ 1,720 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ